สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ รถไถ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้มี สอง คันให้เลือกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูคันแรกก่อน อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า รถขนาด สี่สิบเก้า แรงนะครับ กับเพื่อนสี่ล้อ รถพื้นฐานเดิมๆทั้งหมดนะครับ คันนี้รถยังไม่เคยแกะเลย รถสวยนะครับ รถสภาพเดิมๆ สีเดิมๆ ปากใบดันเดิมนะครับ จะมีเก็บคานด้านล่างนะครับ รอยถลอกนิดหน่อย นอกนั้นขึ้นมาเดิมๆทั้งหมด รถสวยนะครับ ซีลล้อหน้าดูยังไม่เคยแกะเลย เนี่ยพวกกาวคือรอยมาร์กรอยอะไรเดิมหมดนะครับ บอดี้สวย บอดี้สีเดิมนะครับ พวกนี้สีเดิมหมดนะครับ ตัวเตอร์สีเดิม เดี๋ยวดูเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า พวกแป๊บไฮดรอลิก อ่าดูนะครับ ไม่มีเสียรูป หัวน็อตมาร์กอะไรต่างๆ พวกนี้อยู่ในจุดเดิมนะครับ ไม่มีขยับ อ่ะ ขึ้นมานะครับ ห้องโดยสารเดิม เบาะเดิมนะครับ รถคันนี้ใช้งาน หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมง รถปี เอ่อ หกสาม นะครับ คันนี้รถปี หกสาม รถยังใหม่ๆอยู่เลย ท่อนคลัตช์ อ่า ดูท่อนคลัตช์ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ไม่เคย ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ คือรถคันนี้ยังไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับ รถเดิมๆทั้งหมด อ่า มาดูฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ ด้านนี้ซีลยังไม่เคยแกะ แต่ว่ามีมีรั่วซึมนะครับเนี่ยที่มันหยดหยดอยู่นะครับ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนซีลล้อหน้าให้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดการเปลี่ยนให้ อ่านอกนั้นยังเดิมๆรถแห้งดีนะครับคันนี้ รถสวย ยางก็เป็นยางเดิมทั้งสี่เส้นนะครับ เป็นยางติดรถมานะครับ ติดรถใหม่มา คือยางยางตัวนี้เลย ยางเดิมๆยางสภาพดีนะครับทั้งสี่เส้นใช้งานได้ อ่าด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็สีเดิมทั้งหมด พวกอ่ามาร์กโรงงานนะครับ ตามจุดต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับเนี่ยพวกเนี้ยสีเดิมๆนะครับ รถยังไม่เคยแกะซีล้อหลังอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ พวกซีล พี ที โอ อะไรต่างๆอยู่ในสภาพเดิม ฝาเฝอเดิมหมดนะครับ ไม่มีแกะอ่าคันนี้เรียกได้ว่าแทบไม่เคยแกะอะไรมาเลยนะครับ ก็จะมีที่ว่าซีล้อหน้ารั่ว เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะครับ คันนี้รถปี หกสาม มีอุปกรณ์ใบดันแล้วก็ผานพรวน เดี๋ยวผมให้เป็นผานใหม่นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ารถสวยเดิมๆ ไม่เคยแกะนะครับ ราคาไม่แพง อ่ะดูอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็นรถปี หกสี่ คันนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ คันนี้รถก็พื้นฐานเดิมเหมือนกันนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนซีล้อหน้าเฉยๆนะครับ จากเจ้าของเดิม นอกนั้นก็สีเดิมสภาพเดิมนะครับ มีเก็บสีปากใบดันนะครับ รอยถลอกนะครับ อันนี้เพื่อความเรียบร้อย คันนี้สภาพยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ยางหน้าลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยสีตัวเดิมนะครับ เครื่องเดิมมาร์กโรงงานอยู่ครบ นะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับเนี่ยพวก mark อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับห้องโดยสารเบาะเป็นเบาะเดิมนะครับพวกซุ้มล้ออะไรต่างๆสีเดิมหมดนะครับสติ๊กสติ๊กเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบ รถอยู่ในสภาพเดิมๆ <coughs> เอามาดูฝั่งนี้นะครับ อ่าด้านนี้ สีข้างบนเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สีตัวเดิมก็จะมีเก็บสีคานด้านล่างนะครับ อ่ารถ จะมีแค่เปลี่ยนซีล้อหน้ามาเฉยๆนะครับ อ่าด้านท้ายด้านท้าย อ่าด้านท้ายเดิมนะครับสีเดิมซีล้อหลังยังไม่เคยแกะนะครับพวกซีล พี ที โออะไรต่างๆอยู่ในสภาพเดิมหมดนะครับฝาบนยังไม่เคยเปิด ก็คือรถอะทั้งสองคันไม่เคยแกะเลยสภาพใกล้เคียงกันนะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใบดันผันพรวนใหม่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับทั้งสองคันเลย ทั้งสองคันเครื่องเดิมนะครับ อ่ะเครื่องเดิม ไม่มีขยับตั้งแต่ปั๊มน้ำนะครับหัวฉีดเดิมหมดนะครับ สภาพห้องเครื่องแห้งๆนะครับ เนี่ยพวกมาร์ก จากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับรถไม่มีการแกะอะไรนะครับ อ่ะมาดูอีกคันหนึ่ง อ่ะคันนี้ก็ห้องเครื่องสวยเครื่องเดิมเหมือนกัน เครื่องแห้งๆนะครับ ทุกอย่างไม่มีขยับนะครับ ถ้าสนใจนะครับสองคันนี้นะครับมีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับ ผานพรวนใหม่ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถติดต่อได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูก็แอดไลน์มานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับอยากจะให้ดูอะไรตรงไหนนะครับอยากจะให้ลองอะไรแจ้งมาได้เลยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ